สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 6 นะครับ วันนี้นะครับชั่วโมงนี้นักเรียนก็จะได้เรียนวิชาดนตรีนะครับ จากวันก่อนนะครับเราได้เรียนในหน่วยที่ 2 ก็คือเรื่อง เครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนตรีสากลนะครับ วันก่อนเราเรียนประเภทเครื่องดนตรีไทยแล้วนะครับ ดนตรีไทยวันก่อนก็มีด้วยกัน สี่ประเภทนะครับดีดสีตีเป่านะครับ ในวันนี้นะครับ นักเรียนก็จะได้เรียนนะครับเกี่ยวกับดนตรีสากลนะครับ ดนตรีสากลก็จะ ประกอบด้วย 5 ประเภทนะครับที่เราก็จะได้เรียนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับเรามาดูตัวชี้วัด ที่นักเรียนจะต้อง เรียนนะครับแล้วก็ ทำความเข้าใจนะครับในหน่วยนี้นะ ก็คือจำแนกประเภทและบทบาทหน้าที่ดนตรีสากลนะครับและก็ดนตรีไทยนะ และเครื่องดนตรีที่มาจากวัฒนธรรมต่างๆนะครับก็คือจาก ต่างชาตินะครับ ทีนี้จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ข้อที่1นะ เรียนแล้วได้นะครับจุดประสงค์อะไรนะครับนักเรียนก็จะต้องบรรลุจุดประสงค์อธิบายเกี่ยวกับดนตรีสากลเกิดความรู้เคนะครับก็คือความรู้ ต่อไปก็2นะครับนักเรียนต้องสามารถจำแนกประเภทดนตรีสากลได้นะครับ จำแนกประเภทและบทบาทหน้าที่นะครับ ของเครื่องดนตรีสากลนะว่าแต่ละประเภทเนี่ย นะครับแต่ละเครื่องดนตรีเนี่ยเป็นดนตรีประเภทอะไรนะครับ ต่อไปจุดประสงค์ ข้อที่3นะครับก็คือเห็นคุณค่าของเครื่องดนตรีสากลนะครับ มีความชื่นชมชื่นชอบเห็นคุณค่านะครับ ก็คือ A นะครับก็คือเกิดความคิดนะครับ เกิดความชื่นชม ในใจนะครับ ทีนี้นะครับ นี่เรามาดูนะครับประเภทเครื่องดนตรีสากลนะ เครื่องดนตรีสากลแต่ละประเภทมีรูปร่างลักษณะและวิธีการบรรเลงที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น5ประเภทดังนี้1นะครับเครื่องสาย ประเภทเครื่องสายนะครับดนตรีสากลที่มีสายก็เรียกว่าประเภทที่มีประเภทเครื่องสายนะครับเช่นอะไรบ้างที่เรารู้จักกันกีตาร์นะครับกีตาร์ ไวโอลินนะครับ แมนโดลินนะครับประเภทนี้มีสายใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับประเภทที่สอง ประเภทที่สองก็คือเครื่องเป่าลมไม้นะครับ ประเภทที่สองก็คือเครื่องเป่าลมไม้ อย่างเช่นแซกโซโฟนนะครับ หรือว่าฟลุตนะครับ ต่อไปประเภทที่สาม เครื่องเป่าลมทองเหลืองนะครับลักษณะ เครื่องเป่าลมทองเหลืองนี้นักเรียนก็จะสังเกตว่าเป็นสีทองทองนะครับเพราะว่าทำจากโลหะนะไม่ว่าจะเป็นซัมเป็ตนะครับเป็นทรอมโบนนะครับ เป็นคลาริเนตอันนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ประเภทที่สี่เครื่องตีนะครับหรือว่าเครื่องตีหรือว่าเครื่องตีนะครับ อาจจะเป็น เครื่องดนตรีที่ดำเนินทำนองก็ได้นะครับประเภทตีนะครับหรือว่าดำเนินหรือว่าประกอบจังหวะก็ได้นะครับอย่างเช่นประเภท กลองให้จังหวะต่างๆนะครับพวกฉาบนะครับ อยู่ในเครื่องประเภทดนตรีประเภทเครื่องตีทั้งสิ้นเลยนะครับ ต่อไป อันที่ห้านะครับ ดนตรีประเภทที่มีลิ่มนิ้ว มีลิ่มนิ้วก็คือใช้นิ้วกดคีย์นะครับอย่างเช่นเปียโนนะครับ แอคคอร์เดียนหีบเพลงก็ได้แอคคอร์เดียนนะครับ ว่าเมโลเดียนนะครับที่นักเรียน ใช้เป่าเพลงชาติตอนเช้านะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของเครื่องสายนะครับ ในส่วนของเครื่องสายนะครับ เครื่องสายเนี่ยนะครับ มีสายเป็นหลักเลยนะครับมีสายเป็นหลักนะ สายของเครื่องดนตรีอาจเป็นโลหะนะครับผสมเอ็นก็ได้นะครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นลวดนะครับเป็นโลหะแต่ว่าเป็นเส้นลวดนะเหมือนสายกีตาร์ใช่ไหมสายกีตาร์ก็จะเป็นเส้นลวดเล็กๆนะครับหรือว่าบางทีก็อาจจะเป็นเส้นเอ็นนะครับเช่นกีตาร์เนี่ยมันจะมีตั้งสายโลหะสายเหล็กกันนะครับหรือว่าสายเอ็นนะครับถ้าเป็นสายเอ็นก็เป็นกีตาร์คลาสสิกอย่างเงี้ยนะครับ สามารถที่จะปรับระดับเสียงได้นะครับมันจะมีลูกบิดนะ ไวโอลิน วิโอลาเชลโลดับเบิลเบสเนี่ยนะครับมันจะมีลูกบิด ไวโอลินนะครับก็มีสี่สายนะที่จะมีเสียงแหลมนะครับมีเสียงแหลม กว่า กว่าไวโอลา มีไวโอลินนะครับเป็นเสียงแหลมที่สุดนะครับแล้วก็ไวโอลาก็จะเริ่มทุ้มขึ้นเชลโลนะครับก็จะทุ้มขึ้นดับเบิลเบสก็จะทุ้มที่สุดนะครับ จะมีสี่สายหมดเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะให้ดูลักษณะนะครับว่าไวโอลินลักษณะเป็นอย่างไรนะครับนะจะให้ดูไวโอลินวิโอลาและก็เชลโลและดับเบิลเบสนะครับตามคลิปวิดีโอนะ อันนี้ครับเป็น ไวโอลินก่อนนะครับ ไวโอลินเล่นกับเปียโนนะครับ ไวโอลินที่จะมีเสียงแหลมที่มีความเพราะนะครับ ลักษณะการบรรเลงก็จะมา วางหนีบที่คอนะครับ อันนี้คือลักษณะของไวโอลินนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น วิโอลานะครับวิโอลาก็จะใหญ่ขึ้นมาจากไวโอลินนะครับวิธีบรรเลงก็บรรเลงได้ แบบวางก็ได้นะครับแต่ลักษณะทั่วไปก็จะใช้หนีบที่คอเหมือนกับไวโอลินนะครับอันนี้ก็เรียกว่า นะครับวิโอลานะฟังเสียงวิโอลาครับ จะมีเสียงทุ้มกว่าไวโอลินนะครับ นะครับลักษณะการบรรเลงวิโอลานะครับ ส่วนมากนะครับก็จะใช้ บรรเลงหนีบที่คอเหมือนกับไวโอลินนะครับลักษณะของเสียงของไวโอลาเนี่ยนะครับ ลักษณะเสียงของวิโอลาเนี่ยนะครับจะมีเสียง ทุ้มกว่าเสียงไวโอลินนะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับ ในส่วนของ เชลโลนะครับเชลโลก็จะมีลักษณะใหญ่กว่า ไวโอลินและก็วิโอลานะครับ เวลาบรรเลงก็จะตั้งวางนะครับแบบนี้นะครับดูตัวตามตัวอย่างเลยนะ ครับดูฟังเสียง จะมีเสียงทุ้มๆนะครับ นะครับนี่คือลักษณะการบรรเลง นะครับเชลโลนะครับเชลโลจะวางกับพื้นนะครับแล้วก็ใช้สีนะครับ วางกับพื้นแล้วก็สีนะครับจะมีเสียงทุ้มกว่าไวโอลินและก็วิโอลานะครับต่อไปนะครับลักษณะเครื่องดนตรีต่อไปนะครับก็คือดับเบิลเบสนะครับจะมีลักษณะใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับ